น้องแน็กโดนผู้จัดการเทจริงไหม โดนพี่ๆสาวๆๆนะคะ เทจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นถกเถียงกันแบบ สนั่นมากเลยนะคะ รวมทั้งเพจดังเพจหนึ่ง เพจดังเพจหนึ่งในในช่องแอปฟ้านะคะ รวมไปถึงน้องตัวเหลืองนะคะ ก็เอามาพูดเป็นประเด็นให้เป็นแบบว่าดราม่ากันแบบว่า เลอะเทอะวุ่นวายกันไปหมดนะคะ ถ้าถามในความรู้สึกของนิวนะคะ อันนี้คือมุมมองของนิวที่เราดูน้องแน็กมาจากหลายประเด็นดราม่าที่เขาประสบนะคะ อันนี้ถ้าเกิดผิดนิวต้องขออภัยนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นการวิเคราะห์ของนิวคนเดียวนะคะ จากประสบการณ์ ก็คือ อย่างแรกเราพูดถึงผู้จัดการก่อน แล้วก็งานที่น้องแน็กทำนะคะ ว่าน้องแน็กถูกผู้จัดการแล้วก็โดนเทจริงไหมนะคะ ถ้าเกิดย้อนไป ก่อนที่จะมาเจออดีตนักเต้นเกาหลีท่านนี้นะคะ ย้อนไปหลังจากก่อนหน้าเนี่ย หกเจ็ด เดือนนะคะ ก่อนที่เป็นประเด็น ย้อนไปหนึ่งปีอะย้อนหลังไปเลย ก่อนหน้านี้น้องแน็กเขาก็ ฉายเดี่ยวในเรื่องของการขายสินค้า ดาราประกอบสำคัญก็จะมีน้องอาเธอร์นะคะ หลานเขาแล้วก็คุณแม่ ส่วนมากจะเป็นคุณแม่เข้าร่วมเฟรมประจำนะคะ แล้วก็น้องอาเธอร์ แล้วก็สินค้าที่เขาขายแล้วก็จะมีโฟกัสเข้ามาบ้างในบางครั้ง อนอกจากนั้นถ้าเกิดไปออกงานอีเวนต์นู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะเป็นผู้จัดการเขาก็คือคุณปูนะคะ และอาจจะเป็นคุณเปิ้ลด้วยถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นคนจัดแจงคิวงานนู่นนี่นั่นพาน้องแน็กคอยดูคอยประสานงานให้น้องแน็กนะคะ แต่หลังแต่ก็แต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นเนี่ยน้องแน็กเขาจะดีลงานเองเขาจะแบบ ใช้เดี่ยวของเขาเองในเรื่องของสินค้าไม่ว่าจะอาหารสุนัขนู่นนี่นั่นเนาะในเรื่องของอ่าสเปรย์กำจัดขนจำได้ไหมคะ ถ้าเกิดเพื่อนย้อนไปดูปีปีก่อนหน้านั้นนะคะเขาก็ลุยของเขาเองเขาก็ทำคอนเทนต์ของเขาเองนะคะ ซึ่งไม่มีผู้จัดการพี่ปูนะคะ แล้วก็คุณเปิ้ลแล้วก็บรรดาพี่น้องเขาสาวสาวๆนะคะ คือเขาลุยเดี่ยวส่วนมากจะเป็นคุณแม่แล้วก็น้องอาเธอร์เขา อันนี้ประเด็นในเรื่องของผู้จัดการนะคะ ถามว่าบางคนบอกว่ารู้สึกน้อยใจ เพราะว่าความเป็นไปได้ในการที่ผู้จัดการเทน้องแน็กเนี่ย อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็ในเรื่องของการที่เขามาให้สัมภาษณ์ไลฟ์เนาะในเรื่องของความรู้สึก และทำให้หลายคนไปฟังเนี่ยรู้สึกผิดหวัง ในมุมของนิวนะคะ ความเป็น พี่น้องความสนิทความเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะอีกอย่างหนึ่งเรื่องงานเรื่องจรรยาจะไอจรรยาบรรณของสายงานก็อีกอย่างหนึ่งนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณปูเขานะคะ ผู้จัดการของน้องแน็กเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะที่เขารับงานเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการให้กับน้องแน็กแล้วก็กามินอดีต นักเต้นเกาหลีท่านนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นแบบแบ่งข้างนะคะแบ่งข้างรวมไปถึงแม้แต่ถ้าเกิดเขาจะวางตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องของการเป็นผู้จัดการและพูดถึงความรู้สึกเขาก็ต้องระวังเพราะว่าการทำงานของเขาเป็นแบบครอบครัวค่ะเขาคงจะ พูดออกสื่อได้ไม่มากเพราะเขารู้ว่า ฝั่งอดีตนักเต้นเกาหลีท่านนั้นนะคะ เอฟ ซี ก็ค่อนข้างที่จะแรง อย่างตอนนี้ผู้จัดการเขาทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ขายของออนไลน์แยกออกมานะคะขายของเองเนี่ย ซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบนะคะต้องพูดตรงๆเลยในมุมของนิวนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องพูดแบบเป็นกลางค่ะเขาคงจะแยกไม่ได้เพราะหลายๆคนที่ยืนเอ่อยังไงตั้งจุดยืนชัดเจนและแยกฝั่งเนี่ยยังโดนปักธงกันแบบระนาวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิวคิดว่าสิ่งที่คุณผู้จัดการของน้องแน็กเขาออกมาแล้วก็พูดแบบเป็นกลางนะคะดูคือห่วงน้องทั้งสองคนเนี่ยนิวถือว่าเขาแฟร์สุดค่ะและจะให้แบบว่าออกมาปกป้องน้องน็อกน้องแน็กนะคะ ไม่ใช่น้องน็อกน้องแน็กในฐานะผู้จัดการไม่ว่าจะระยะเวลากี่ปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยแล้วทำตรงเนี้ยเราไปมองอย่างไงไม่ได้ค่ะเพราะเขามีจรรยาบรรณในเรื่องของสายงานเขาเพราะเขาก็เป็นผู้จัดการของน้องกามินด้วย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะพูดในลักษณะแบ่งพรรคแบ่งพวกแบบแบ่งฝั่งเนาะตรงเนี้ยเราต้องแยกแยะค่ะเราต้องแยกแยะมากๆคิดแบบใจเขาใจเราเนาะอีกอย่างหนึ่งประเด็นของพี่เขานะคะไปไม่ได้มาขายของกับน้องแน็กแล้วก็ไปร่วมขายของอยู่กับทางคุณปูซะมากนิวว่าคุณปูค่อนข้างๆเขาเขาเป็นแบบว่าทำงานตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะดันเหมือนไปแบบไป train train แล้วก็ช่วยบรรดาพี่ๆของน้องแน็กขายของนะคะ เพราะอะไรนิวมองสองอย่างอะประเด็นแรกคือ หลังจากที่มีการขายของไลฟ์สดนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็เห็นว่าเป็นช่องทางที่ง่ายประหยัดต้นทุนนะคะเรามีสื่อผ่านหน้าจอในมุมมองของนิวนะคะเขาเลยคิดที่อยากจะทำเอง แล้วก็ให้คุณคุณปูนะคะผู้จัดการทีมงานบางส่วนเนี่ยไปช่วยไปฝึกให้ชินนะคะ อันนี้คือประเด็นประเด็นในความคิดของนิวนะคะ แบบที่หนึ่งแบบที่สองนิวมองว่าหลีกเลี่ยงการปะทะค่ะเพราะว่าอย่างเป็นที่ทราบเนาะน้องแน็กชาลีขึ้นไลฟ์เนี่ยก็จะมีสายป่วนทางฝั่ง เอฟ ซี ของอดีตนักเต้นดาราเกาหลีท่านนั้นนะคะมาป่วนมาสร้างความวุ่นวายนิวมองว่าน้องแน็กเขาต้องการที่จะรับจบให้มาจบที่เขาไม่อยากให้ถูกพี่ๆไม่อยากให้พี่ๆเขาถูกปักธงหรือมาอ่านคอมเมนต์ในสิ่งที่มันไม่สมควรจริงเราอาจจะควบคุมไม่ได้เพราะว่าพวกพี่ๆเขาไปขึ้นไลฟ์พวกนั้นก็ไปป่วนแต่มันก็จะป่วนน้อยน้อยกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมารวมตัวอยู่กันในช่องของน้องแน็กที่มีน้องแน็กอยู่นะนิวมองน้องแน็กอยู่นะคะนิวมองว่าน้องแน็กก็คงที่จะแบบว่ามีการคุยกันนะคะภายในบ้าน อ่าว่าให้แยกดีกว่าเพราะว่า อะไรมันจะดีไม่ดีให้มันลงที่น้องแน็กคนเดียวมันจะง่ายกว่าอีกอย่างหนึ่งรูปแบบการทำงานของน้องแน็กสไตล์ของเขาจริงๆเขาจะไม่ชอบรับงานอะไรมากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเขาต้องการที่จะดัน ให้โอกาสให้แสง อ่ากับน้องๆของเขาในเครือพันธมิตรจักรวาลชาลีนะคะอย่างที่เป็นที่เห็นอย่างคุยอันเนี่ย ไม่ใช่แกวนสิ ตายแล้วหลุด ไม่ใช่ขุยอัน ขุงขิง เดี๋ยวพูดผิด ไม่ใช่ขุยอัน วันนี้เสพขุยอันเยอะมาก อย่างขุงขิงนะคะ มาออกไลฟ์ช่วยน้องแน็กชาลีขายของบ่อยมาก เพราะน้องแน็กชาลีเขาต้องการที่จะดันขุงขิงค่ะ ก็คือคนไทย เพราะก่อนหน้านี้มีดราม่าว่าคนไทยไม่ช่วยดันกัน ช่วยดันแต่คนอื่น อันนี้ก็คือน้องแน็กเขาต้องการทำให้เห็นว่าเขาดันน้องขุงขิงมาก รวมไปถึงน้องเฟิร์นนะคะ อ่า ยังไง ซี อี โอ หันฟ้าใช่ไหมคะ เขาก็ช่วยเอามาดันนะคะ มา แล้วก็มีเพื่อนของขุงขิงด้วย ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นนักแสดงร่วมกันถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งน้องแน็กเขาพยายามช่วยให้แสง พยายามช่วยให้โอกาส ช่วยให้คิดว่า ช่องของเขา ช่องทางของเขานะคะ แสงของเขาเนี่ย สามารถอาจจะ ไปนะคะ ไปช่วย เพิ่มแสง แล้วก็ให้เห็นศักยภาพความสามารถของน้องขุงขิงมากขึ้น สังเกตน้องขุงขิงมาบ่อยมาก แล้วน้องแน็กเขาเอ็นดูมาก เขาจะปล่อยให้น้องขุงขิงแบบพยายามชิน แล้วพยายามเล่นปล่อยมุกรับมุกเนาะ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าน้องแน็กเขาพยายามดันน้องขุงขิงที่เป็นคนไทยเยอะมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาเคยบอกว่าบาง บาง บางช่องคนไทยเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีการรับแบบว่ามันยังไงอ่ะ มันก็จะแบบเหมือนเขาก็แก้กลัวๆเนาะ อะไรประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นดราม่าว่าผู้จัดการเทพี่น้องเขาเทเนี่ยมัน มัน มันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นข่าวที่ตีกันขึ้นมาเอง เราไม่รู้ว่าเบื้องตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเสพอย่างมีสติ อีกอย่างหนึ่งดราม่าเรื่องเนี่ย ครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกก่อนหน้านี้คือหนักกว่านี้มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนิวมองว่าครอบครัวของน้องแน็ก โดยเฉพาะคุณแม่ที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการที่ มี มี มีรูปแบบ mindset ในการสอนลูกนะคะ นิวเชื่อว่าครอบครัวเขาแน่นแฟ้นค่ะ แต่เขาอาจจะมีการแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งนิวว่าน้องแน็กต้องการที่จะ ปกป้องพี่น้องเขาไม่อยากให้เจอแบบมาอ่านคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเกิดมีน้องแน็กอยู่ด้วย อันนี้ความคิดนิวนะคะ ถ้าเกิดนิวอาจจะแบบวิเคราะห์ผิดนิวก็ต้องขออภัยนะคะ มีอะไรก็มาโต้แย้งกัน แต่นี้ในมุมมองของนิว นิวมองว่าครอบครัวเขาแน่นแฟ้นค่ะ แล้วว่าผู้จัดการเขาด้วยด้วยนะคะ ยังไงนิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ น้องแน็กชาลี แล้วก็บรรดาพี่ๆของเขานะคะ บรรดาสาวๆๆเขา แล้วก็คุณเปิ้ล คุณปูนะคะว่า อ่า เขาจะ เขาก้าวผ่านไปแน่นอน เพราะไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ เพียงแต่ว่าเขานิ่ง เขาไม่ค่อนข้างที่จะมาตอบโต้เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดมากนะคะ เสพข่าวแบบมีสติ แล้วก็อย่าไปให้ค่า ไปเสพข่าวกับน้องตัวเหลืองมากนะ เพราะว่าเขาปั่นค่ะ เขาต้องการแสงก็อย่าไปอะไร อย่าไปให้แสงกับเขามากนะคะ โอเคค่ะ